สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยอะไรกันในเกม Toca Lab Plants นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะพี่แป้งจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาทดลองแลบวิทยาศาสตร์กันค่ะ และแลบในครั้งนี้นะคะเราจะสร้างต้นไม้ปีศาจขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะมีต้นไม้ชนิดไหนบ้างนะคะ และจะเกิดออกมาประหลาดหรือเปล่า แต่ดูจากปกเนี่ยก็น่าจะประหลาดพอสมควรดูไอ้เจ้าตัวนั้นสิ ฉันคืออิลลูมินาติกและแกล่ะคือตัวอะไร ฉันเหรอ ฉันน่าจะเป็นไรฝุ่นแถวๆที่นอนละมั้ง ส่วนฉันก็น่าจะเป็นพลอนเดอริงละมั้ง หน้าตากวนประสาทมากๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ชวบนี่คือแลบวิทยาศาสตร์ลับค่ะ และต้นไม้ต้นแบบปีศาจของเรานะคะต้นแรก เราขอตั้งชื่อต้นนี้ว่าทานตะแหว่งละกัน โอ้โหทำไมผมชื่อทานตะแหว่งละเนี่ย มาดูเจ้าตัวนี้ โอ้โหดู เมาไม่เมาไม่เลิกโอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย อะไร เมื่อกี้มันคือตัวอะไรอุ้ย โอ้ ฉันชอบดอกซากุระที่สุด มันน่ารักมาก เราสามารถพาเจ้าตัวนี้เนี่ยเดินไปด้วยได้นะคะ เอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรดีนะ ไหนลองเข้าไปในนี่ละกัน ด็อกเตอร์คะ เราจะทำยังไงกับตัวนี้ดีคะ เอาน้ำปะเชงใส่มันลงไป นี่เราจะลดน้ำมันนะคะ ด้วยน้ำปะเชงสูตรธรรมชาติ โอ้โห อย่าลดเยอะครับ ผมไม่ไหว ผมว่ายน้ำไม่เป็น เอาละดูซิว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไง เปลี่ยนหรือเปล่า ไม่เปลี่ยน ปะโถทำไมไม่เปลี่ยนเล่า ต้นไม้ต้นนี้ ด้านจริงๆเลย เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ตู้อื่นกันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เจ้าตัวนี้มันมีอะไรอะมงกุฎเหรอ มาทางนี้ งั้นไปที่หลอดไฟกันเลย รู้สึกว่าน้ำจะไม่ได้ผลใช่ไหม ใช่ ฉันต้านทานแรงน้ำ ฉันชอบเล่นสงกรานต์เป็นที่สุด ถ้างั้นแกต้องเจอนี่เลย ลำแสงเปลี่ยนแปลง โอ้โห ร้อน ร้อนมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะไหม้แล้วค่ะ และแล้วฟราบ ได้กำเนิดเมล็ดพันธุ์อันใหม่มา เมล็ดพันธุ์นี้จะก่อให้เกิดตัวอะไรขึ้นมา เอาละแปลงร่าง เอ๊ะ ฉันคือต้นไม้หัวเหม่ง แดนดีไลออน ต้นไม้หัวเหม่งมหัศจรรย์ เจ้าตัวนี้เนี่ยขี้เล่นมากๆเลย แถมยังปากจูอีกด้วย เอ๊ะ แล้วฉันจะกำเนิดไอ้ตัวใหญ่ตัวนั้นได้ยังไงล่ะเนี่ยฮะ โอ้ ไม่รู้เลยนะเนี่ยตึ๊บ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 เฮ้ รู้สึกว่าตรงนี้นะคะมันจะมีพวกต้นไม้แปลกๆบางอย่างหลายอย่างเลยอะถ้าเรา <laughs> เฮ้ยมันติดตัวด้วย
นี่ฉันไม่ใช่แม่เหล็กไฟฟ้านะมาติดตัวฉันทำไมเนี่ย
ตรงนี้มีเหมือนเป็นรางหนูวิ่งค่ะ ถ้าเราเอามันเข้าไปในรางนี้ล่ะมันจะแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยอ๋อไม่ใช่อันนี้คือระบบปั๊มน้ำ
ปึ๊บ
โอ้โหดอกไม้ขึ้นมาเต็มเลย
นี่ตัวอะไรเหรอโอ้นี่มันคือตัวอะไรอ่ะนี่แน่เหยียบ
<laughs> เหยียบเพื่อนตัวเองเอ๊ะไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนเลยสงสัยนะคะไอ้เจ้าดอกไม้พวกนี้เนี่ยมันจะไม่กระจายเกสรไปหาเจ้าตัวนั้น
โอ้ไม่ได้เรื่องเลย ปะไปด้วยกัน
กลายเป็นมีครอบครัวเฉยเลยค่ะถ้างั้นเราเอาเจ้าพวกนี้เนี่ยไปปลูกในกระถางต้นไม้ดีกว่า แล้วมันก็งอกออกมาเป็นโอ้โห
เป็นไอหัวเหม่งอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยแต่มันดูสูงขึ้นนะเนี่ย
สวัสดีครับแม่ผมมาแล้วครับลูกลูกอย่าลืมพัฒนาร่างด้วยนะลูกนะเด็กๆเขาจะได้ชอบโอเคไหมได้ครับแม่งั้นเดี๋ยวผมไปตรงนั้นก่อนครับ
งั้นเราไปตรงไหนดีลองขึ้นไปข้างบนดีกว่า นี่คือการผสมพันธุ์ระหว่างต้นไม้ต้นตำรับของเรากับเจ้าหัวเมงลองดูสิว่ามันจะกำเนิดต้นไม้ชนิดใหม่หรือไม่ ปึ๊บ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 ไหลลงสู่ทุ่งข้าวสาลีฟึบ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าปิ้ง แงะ มันก็แค่ดอกเจ้าตัวนั้นติดที่หัวฉันไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่ใช่พันธุ์ใหม่ซะหน่อย น่าเกลียดชะมัด
แกต้องดื่มน้ำเข้าไปนี่คือน้ำที่ฉันหมักมาเป็นเวลา10 ปีโอ้ยผมกลัวแล้วครับ
นี่นะ ให้เมล็ดพันธุ์อันใหม่มาค่ะ และเมล็ดพันธุ์นี้จะเป็นเจ้าตัวอะไรกันแน่ ลองไปดูกันเลย เราปลูกเมล็ดพันธุ์นี้ลงไปในดิน และพวกเขาก็ได้เจริญเติบโต ว้าว ต้นไม้พันธุ์ใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากฝอยทอง
เห็นฉันอ้วนๆแบบเนี้ยตัวของฉันนี่มากๆเลยนะ นี่หวัดดีหัวเหม่งฉันสนลาดยังไงล่ะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไอ้เจ้าดอกไม้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอามันมาแบบผสมกับไอ้เจ้าสนล้าตัวนี้ได้หรือเปล่านะคะถ้าอย่างนั้นพี่แป้งเอาสนล้าเนี่ยไปนี่เลยฉายแสงดีกว่า ถ้ามันฉายแสงอาจจะให้เมล็ดพันธุ์ก็ได้โอ้ย
โอ้ร้อนจังเลยอ่ะ
โอ้ยมันร้อนเกินไป
อุ้ย
ปูด <laughs> นี่สนลัดให้เมล็ดพันธุ์อันใหม่ผ่านตูดของเขา และเมล็ดพันธุ์ไหนก็ได้ฝังลงไป ปึ๊บ
เป้ง แงะกลายเป็นฉันอีกเนี่ยนะ
ปะโถ ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะสุดการวิวัฒนาการของเจ้าหัวเหม่งไปแล้วนะคะ เราจะมาพัฒนาเจ้าลิลลี่อีกค่ะ เพื่อให้มันมีต้นที่สูงใหญ่แบบนี้
โอ้โห ทำไมมันหน้าตาหน้าเกรงขามแบบนี้ล่ะเนี่ย
เอาละจะทำยังไงดี ลองเอาเจ้าลิลลี่เนี่ยนะคะ ไปใส่ปุ๋ยดีกว่า
นี่ฉันขอปุ๋ยที่มันอร่อยอร่อยหน่อยนะ
เอาละลิลลี่ชอบกินอะไร ลองให้ทุกชนิดเลยเอาลองกินดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้สึกมันจะชอบมันจะชอบ
นี่แน่ ให้เลยแล้วกันเมล็ดพันธุ์ของฉัน
เอาละลองเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกฟรึบ และแล้วมันก็ได้เจริญเติบโตมาเป็น
ต้นไผ่ครับ
ว้าว ต้นไผ่ที่แสนสง่างาม เจ้าตัวนี้เนี่ยมันพริ้วไหวมากๆเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นต้นไม้ใหญ่ดีกว่า
มานี่เลยต้นไผ่ จะพาฉันไปไหนเหรอ
เต้นอาโกโก้หรือเปล่า โอ้โห เล่นกับเห็ดอีกแล้ว มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เอ๊ต้นไผ่ ลองเอาไปฉายแสงดีกว่าค่ะ เมื่อกี้เราฉายแสงไปแล้วนะคะ แสงสีแดงใช่ไหมถ้างั้นเราเปลี่ยน นี่เลย แสงสีม่วง
โอ้โห
นี่ฉันก็ไหม้เลยละสิ อุ้ยตูด <laughs> ออกมาแล้วค่ะ เมล็ดพันธุ์แบบอ้วนๆพีๆมากๆเลยนะคะ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวใหญ่ก็ได้วุบ แล้ว
ฉันมาแล้วจ้าข้าวหลามน้องมน
เจ้าต้นไม้เบาบับ เจ้านี่เนี่ยมีลำตัวที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ แถมยังมีลูกตาถึง4อัน
แต่3อันนะมันบอดไปแล้วนะ ฉันว่ามันเป็นรูจมูกนายมากกว่าละมั้ง
เงียบไปเลยนะเจ้าต้นไผ่
นี่ข้าวหลามหนองมนได้ข่าวว่างอกออกมาได้6หัวเชียวเหรอ
โอ้ยอย่าว่าแต่6หัวเลยครับ ผมเนี่ย 7-8 หัวก็ได้ โอ้โหตัวมันหนักมากเลยดูสิ โอ้ ฉันไม่ชอบที่นี่เลย ที่นี่เนี่ยมันไม่โอ้โห เป็นยังไงล่ะไม่ชอบเนี่ยนี่ลองชิมดู ไม่รู้ว่าจะชอบกินในนี้หรือเปล่านะคะ น่าจะเป็นซอสพริก เป็นไงบ้าง ชอบไหม ไม่เอาอ่ะ มันไม่เห็นอร่อยเลย เจ้าข้าวหลามนี่อาจจะแพ้น้ำก็ได้นะคะ ลองเอาน้ำเทราดมันไปเฮ้ยตัวของมันเปลี่ยนสี เปลี่ยนสี ไหนไหนดูโอ้ยหนาวหนาวจังเลย เอาละถึงเวลาที่มันจะงอกออกมาแล้ว อุ้ยปูด โอ้โห เมล็ดนี่อ้วนพีเหมือนกันนะเนี่ย เอาละลองลงไปในดินเลยดีกว่า
รึบเฮ้ยโอ้นั่นอะไรเหรอ โอ้โห ฉันเกิดขึ้นมาแล้วคะน้า
ไม่น่าจะใช่คะน้านะคะ เป็นเข็มกุดันค่ะ
รูปร่างผมมาถึงจะเหมือนกับบล็อกโครีแต่จริงๆนะผมเป็นเผ่าพันธุ์ของต้นสนนะครับ
ไม่ใช่เพียงรูปร่างหน้าตาจะดูน่าเกลียดแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยยังขี้กลัวอีกด้วย
ที่นี่ที่ไหน โอ้ผมไม่ชอบที่นี่เลยมันน่ากลัวเหลือเกิน
นี่ไง รดน้ำเจ้าตัวนี้ได้ค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะ
ฉันรู้สึกสดชื่นมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งลดยิ่งตัวยาว โอ้โห นี่แถวบ้านเรียกเสาไฟฟ้าแล้วนะเนี่ย เอาเลยค่ะครั้งนี้นะคะเราจะลองเอาเจ้าเมล็ดพันธุ์เนี่ยใส่ลงไป เอาละลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โหนี่ลงมาทอดด้วยกันหน่อยเราจะทำการผสมพันธุ์โอ้ ด็อกเตอร์คะดูเหมือนเราจะได้ ต้นสนเป็นสิวค่ะด็อกเตอร์โอ้ยโอ้ยอย่าจับอย่าจับสิครับผมเจ็บหายามาทาให้ด้วยนะรับผิดชอบผมด้วยเลย เจ้านี่คือดอกเดซี่ค่ะเป็นดอกเดซี่ที่หน้าตาน่ารักมากๆเลยแถมยังสามารถพูดว่าฮัลโหลได้ด้วย เอาล่ะเจ้าดอกเดซี่ มาทางนี้มาทางนี้จะพาฉันไปไหนเหรอโอ้โหพี่เป็นอะไรเนี่ยพี่ฉันน่ะเหรอฉันเป็นพาหะนำโรคยังไงล่ะ เขาเป็นไข้หวัดนกค่ะไข้หวัดนกอะไรดอกเดซี่นะคะกับดอกทานตะวันเนี่ยรวมหัวกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อาบน้ำให้เจ้าดอกเดซี่วูบดูสิยิ่งอาบน้ำให้มันมากเท่าไหร่นะคะตัวของมันก็จะยิ่งบวมขึ้น โอ้โอ้โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว เกิดขึ้นมา กระบองเพชรมาแล้ว เจ้ากระบองเพชรแสนน่ารักเกิดขึ้นมาแล้วค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยมีลูกตาด้วยนะคะถึง2อันแต่ว่ามันเป็นแนวเฉียงๆหน่อยนะคะแล้วก็แอบมีดอกเล็กๆด้วย ที่เนี่ยต้นไม้เยอะดีจังเลยเนาะแต่ไม่มีใครหล่อเท่าฉันเลยอ่ะโหมีแต่พวกหน้าตาไม่ดี
มันนามันโหนกเนาะ
ใช่มันนามันโหนกเกินไปหรือเปล่าไหนลองเอาต้นไม้ต้นอื่นเนี่ยมาผสมกับต้นนี้ดูดีกว่านะคะถ้าเป็นต้นโอ๊กผสมกับต้นกระบองเพชรจะเป็นยังไงกันหนอ
รึบโอ้เฮ้ยนี่ฉันว่ามันจะผิดผีนะพี่ไม่เอาอ่ะถ้าเป็นต้นโอ๊กมีหนามมันน่าเกลียดน่าดูนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกลองดูหน่อยก็แล้วกันหมุนติ้ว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  เอาแล้วเอาแล้วหล่นลงไปสู่ทุ่งข้าวสาลีปั่นตรงนี้ทีนึง
ติดตุริตุติตุติด
โอ้โห มีดอกกระบองเพชรติดเต็มไปหมดเลยค่ะโอ้เจ็บเจ็บโอ้น้ำโอ้เจ็บเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันค่ะเกมนี้เนี่ยจะบอกว่ามันก็โอเคเนาะสร้างต้นไม้กันสนุกสนุกนะคะแถมมีต้นไม้ประหลาดประหลาดเต็มไปหมดเลยเอาล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยโอ้ยไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากยุ่งกับตัวนั้นฉันไม่ชอบสีม่วงเลยเป็นทานตะวันดีดีๆก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
หนามติดตัวเต็มไปหมดเลย
แม่ฉันต้องผิดหวังแน่ๆเลยเอ้ยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าหนามไม่ออกฉันจะอยู่กับแกนี่แหละ